คันนี้ออกใหม่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ครับผม วันนี้เหลือเป็นแค่ล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเอง ราคาหายไป สอง ล้านกว่าๆนะครับ คุณได้ขับ Mercedes-Benz E-Class แถมเป็น plug-in hybrid อีกด้วย ราคานี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ คุณผู้ชมครับ ใครที่กำลังมองหา E-Class ในราคาเบาๆ ผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะฮะ ณ วินาทีนี้นะครับผม คันนี้ครับ Mercedes-Benz E สามห้าศูนย์ E Exclusive Plug-in Hybrid ครับ ตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ต้องบอกเลยครับว่าโฉมของเขายังไม่เก่าเลยนะครับ ขับไปบนท้องถนนเนี่ย คนยังมองอยู่นะฮะ สีเป็นสีเทาเข้มๆ แบบนี้นะครับผม ซึ่งบอกเลย มีแค่เบนซ์จริงๆ ที่ทำมาแล้วดูดีนะครับ เครื่องยนต์เป็นเบนซิน สี่ สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ ขนาด สองพัน ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เหมือนจะน้อยนะครับ แต่เมื่อเครื่องยนต์ทำงานพร้อมกับแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วเนี่ย จะให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียว เหยียบทีนี่หลังติดเบาะนะครับ แล้วจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ไนน์ G-Tronic เก้า สปีดอีก โอ้โห เนียนครับ ศูนย์ถึงร้อย เพียงแค่ หกจุดสอง วินาทีเท่านั้น สำหรับรถซีดาน สี่ ประตู ผมถือว่าแรงมากนะฮะ เนื่องจากตัวตัวนี้ครับ เป็นตัว Exclusive นะ เพราะฉะนั้นการตกแต่งก็จะเป็นแบบ Exclusive แบบนี้นะครับ Exterior ภายนอกครับผมกระจังหน้าจะเป็นซี่ๆแบบนี้นะฮะ ดาวลอยโดดเด่นครับผม ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะฮะ เป็น Multi Beam แอล อี ดี อีกด้วยนะครับ โฉมโดยรวมถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยนะครับ การขับขี่ถอยเข้าถอยออกง่ายดายครับ เฟรมประตูเป็นสีโครเมียมเมทัลลิกแบบนี้นะครับ ให้ความหรูหรานะฮะ ตามชื่อ Exclusive ของเขาเลยนะครับ โฉมหลังครับ เห็นชัดเจนครับ อี สามห้าศูนย์ อี นะ ไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี แล้วก็เป็น glitter ด้วยสวยๆ แบบนี้ ดูด้านท้ายสักนิดนึงนะครับว่าเสีย space ไปเยอะหรือเปล่าในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้เยอะเลยนะฮะ step ขึ้นมานิดเดียวเล็กๆ สั้นๆ นะครับผม การเก็บสัมภาระด้านหลัง ผมมองว่ายังถือว่าเก็บสัมภาระได้โดยรวมค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับรถที่เป็น plug-in hybrid นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ฝาท้ายได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ เปิดปิดง่ายแค่ปลายนิ้วแบบนี้ อ่ะ E-Class นะครับผม คันนี้ผมย้ำไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ C นะ คราวนี้เดี๋ยวไปดูด้านในครับว่าสวยแค่ไหนไปครับ ภายในเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม คันนี้ถือว่าสวยเอาเรื่องนะครับผม จริงๆเขาก็สวยอยู่แล้วนะ หน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับผม รวมถึงหน้าจอตรงกลางนะฮะ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะฮะ ตรงนี้เป็น สอง จอ เป็นจอยาวเรียบร้อยนะครับ อย่างที่ทุกคนชอบเรียกกัน พวงมาลัย สาม ก้านครับ เป็น multifunction มีบลูทูธให้ด้วยครับ มี Paddle Shift ให้ด้วย เกียร์เป็นเกียร์คอ หรือว่าเกียร์ก้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับพวงมาลัยตรงนี้ เพราะฉะนั้น space ตรงนี้ก็จะเรียบๆไปแล้วนะครับ การควบคุมหน้าจอครับผมมีทั้งปุ่ม Center Command ตรงนี้ รวมถึง Touchpad ตรงนี้ครับ แล้วแต่เลือกตามสะดวกเลยนะฮะ ใครถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ คมชัดสวยงามมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีกต่างหาก ถอยเข้าถอยออกสบายๆครับ Dynamic Selection ครับผม หรือว่าโหมดการขับขี่ มีให้เลือกมากถึง ห้า โหมดครับ ทั้ง Individual ถ้าอยากจะปรับเองนะครับ Sport Plus Sport Comfort แล้วก็สายประหยัดอย่าง Eco ก็มีให้เช่นกัน ไฟ Ambient ภายในตัวรถครับ เปลี่ยนได้มากมายหลายเฉดสี การตกแต่ง interior ภายในเบาะจะเป็นสีเบจนะครับ ติดขาวๆหน่อย แล้วก็แดชบอร์ดด้านหน้าตรงนี้ครับ เป็นลายไม้ด้านๆนะครับผม สีออกน้ำตาลเข้มๆ อันนี้ถือว่า Exclusive นะ เหมาะมากๆ เบาะคู่หน้าครับ ปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบสอง ทิศทางครับ แล้วก็ Memory Seat ได้ สาม ตำแหน่งอีกด้วยนะครับ เรื่องระบบความปลอดภัย Airbag รอบคัน อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว และด้วยความที่พอเป็นไซส์ E-Class ปุ๊บเนี่ยนะครับ Headroom Legroom ถือว่าใหญ่กว่าตัว ซี สามห้าศูนย์ อี เยอะ ถ้าเกิดใครเคยนั่ง ซี สามห้าศูนย์ อี แล้วเปลี่ยนมานั่ง อี สามห้าศูนย์ อี นะครับ บอกเลยว่าคนละเรื่องนะฮะ ห้องโดยสารถือว่ากว้างมากๆนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ ให้ความรู้สึกหรูหรานะฮะ เป็นรถผู้บริหารที่คุณสามารถนั่งหลังได้ครับ หรือว่าคุณสามารถที่จะขับได้แบบไม่รู้สึกเขินๆนะ คันนี้น่าสนใจครับ แล้วด้วยราคาที่มันเอื้อมถึงง่ายขึ้นอีกด้วยนะฮะ ผู้บริหารระดับแบบกลางๆค่อนบนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ สำหรับเจ้า อี สามห้าศูนย์ อี ดับเบิลยู สอง สาม คันนี้นะครับผมราคาเปิดตัวเมื่อ ห้า ปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาถือว่าเอาเรื่องไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะฮะ แต่วันนี้ครับผ่านมา ห้า ปีกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล ถือว่าเป็นการใช้งานปกติทาง ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ขายไปแค่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ค่างวดเนี่ยผมคิดให้เลยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะฮะ ผู้บริหารระดับรายได้ เจ็ดแปดหมื่น บาท ออกได้สบายๆผ่อนแบบไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ อยากจะเสริมรูปลักษณ์ของท่านให้ดูดี ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์สุดๆครับผม